บรรยากาศในวันตรุษจีนที่เต็นท์จำหน่ายรถยนต์ท็อปรถสวยสาขา 2 ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลกรอกสมบูรณ์ อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งเป็นเต็นท์จำหน่ายรถยนต์มือสองรถบ้านคุณภาพมากที่สุดในจังหวัดปราจีนบุรี มีนายณัฐพงษ์หรือปานัทใช้เทียมวงอายุ 57 ปี ซึ่งเป็นผู้จัดการเต็นท์และเจ้าของเต็นท์พร้อมครอบครัว ญาติและพนักงานจัดพิธีไหว้เจ้าที่เทพยดาฟ้าดินในวันตรุษจีนโดยในช่วงเช้าเป็นการทำบุญไหว้เจ้าที่เจ้าทางเทพยดาฟ้าดิน จากนั้นมีการเชิดมังกรเชิดสิงโตพร้อมกับแจกอั่งเปาแก่พนักงานโดยในช่วงสายได้นำข้าวสาร 1,000 กระสอบมาแจกจ่ายให้กับประชาชน ด้านนายณัฐพงษ์หรือปานัทใช้เทียมวงเจ้าของเต็นท์รถยนต์กล่าวว่าตรุษจีนปีนี้ได้นำข้าวสาร 1,000 กระสอบมาแจกจ่ายช่วยเหลือชุมชนและประชาชนให้เป็นทานโดยมีผู้มารอรับมากกว่า 1,000 คนท่านนี้ได้ทำบุญและให้ทานต่อเนื่องมาตั้งแต่เหตุการณ์สถานการณ์โควิด -19 มาจนถึงปัจจุบัน ทีมข่าว Tiger News รายงาน ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจากกิจกรรมเทศกาลตรุษจีนโชว์แสดงเชิดสิงโตและแจกของที่ระลึกบริเวณอาคารเทียบเครื่องบินเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมากับเที่ยวบิน SU7939 สายการบินไหหนานแอร์ไลน์ซึ่งเดินทางมาจากไหโขบสาธารณรัฐประชาชนจีนจำนวน 190 คน ทางด้านดร.กีรติ กิจมานวัฒน์กรรมการผู้อำนวยการใหญ่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเปิดเผยว่าวันนี้ตรงกับวันแรกในเทศกาลปีใหม่ของชาวจีนซึ่งจะเป็นวันที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาหนาแน่นมากในภาพรวมตั้งแต่วันที่ 24 มกราคมจนถึง 3 กุมภาพันธ์มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาถึงไทย 2.4 ล้านคน นอกจากนี้หลายคนกังวลเพราะมีข่าวมีการยกเลิกเที่ยวบินบางส่วนแต่ภาพรวมเมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วมียอดนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นในช่วงตรุษจีนประมาณ 12% ธุรกิจท่องเที่ยวไทยยังอยู่ในขาขึ้นนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกไม่เพียงแค่ชาวจีนให้ความสนใจเดินทางมาประเทศไทยและยังมองว่าประเทศไทยมีความปลอดภัยเป็นประเทศที่น่าเที่ยวมีกรุงเทพเป็นเมืองหลวงที่ติดอันดับต้นๆของโลกตลอด ขณะที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคาดการณ์ว่าในช่วงเทศกาลตรุษจีนปี 2568 จะก่อให้เกิดรายได้ทางการท่องเที่ยวไทยรวมประมาณ 40,360 จนถึง 40,660 ล้านบาทเพิ่มขึ้นร้อยละ 9 ถึง 10 เมื่อเทียบกับช่วงเทศกาลตรุษจีนในปีที่ผ่านมา บัณฑิต ชวลา รายงาน ว่าที่ร้อยเอกสาครกิ่งจันทร์ศึกษาธิการจังหวัดปทุมธานีเพื่อประธานเปิดบ้านปมท 2025 PTS Born to be Unique และกิจกรรมเทศกาลวันตรุษจีนที่โรงเรียนประถมศึกษาธรรมศาสตร์อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีโดยมีนายธีรกรคุ้มวงผู้อำนวยการโรงเรียนพร้อมคณะรองผอ.ครูนักเรียนให้การต้อนรับกิจกรรมเปิดบ้านปมท 2025 และกิจกรรมเทศกาลวันตรุษจีนในครั้งนี้ เป็นการจัดกิจกรรมขึ้น 2 งานในวันเดียวกัน ซึ่งจะเป็นการแสดงผลงานและกิจกรรมต่างๆ ของกลุ่มทุกสาระการเรียนรู้ นอกจากนี้ยังเปิดโอกาสให้กับผู้ปกครองนักเรียนระดับชั้นอนุบาล 3 ได้พานักเรียนเข้าร่วมทดลองแบบจำลองการสอบเข้าเรียน และแสดงทักษะทางวิชาการ นอกจากนี้ยังมีซุ้มกิจกรรมจากองค์กรภายนอกเข้าร่วมด้วย อาทิซุ้มจากสวทช ซุ้มจากโรงเรียนหอวังปทุมธานี และโรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงเป็นต้น ซึ่งการจัดกิจกรรมขึ้นเพื่อเป็นการพัฒนาทักษะผู้เรียน 3 ด้าน คือด้านความรู้ ด้านทักษะกระบวนการ และด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังสนับสนุนให้บุคลากรทางการศึกษา มีความเข้มแข็งทางวิชาการ ตระหนักถึงความสำคัญของการใช้สื่อนวัตกรรม สนชัยคล้ายแก้ว รายงาน นายแพทย์ทวีรัตน์ศรีกุลวงศ์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานเปิดศูนย์การเรียนรู้การปฐมพยาบาลฉุกเฉินและการกู้ชีพขั้นพื้นฐานของสมาคมเมตตาธรรมทิพยสถานเต็กกาจีโงเกาะอำเภอฆ้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมเปิดประชุมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ชุมชน โดยมีนายสมนาคอ้านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์นายเก่งกาจบ้งกาวงนายกสมาคมเมตตาธรรมทิพยสถาน เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลฆ้องชัย อาสากู้ชีพกู้ภัยอปท เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล อสม นักเรียนและเยาวชนเข้าร่วมในกิจกรรม สำหรับศูนย์การเรียนรู้สมาคมเมตตาธรรมทิพยสถานอำเภอฆ้องชัยได้รับอนุญาตขึ้นทะเบียนจากสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินเป็นแห่งแรกของจังหวัดกาฬสินธุ์ศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้จัดตั้งขึ้นเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาทักษะช่วยชีวิตฉุกเฉินในภาคประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชน ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อเตรียมความพร้อมและเสริมสร้างศักยภาพในการตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินทางการแพทย์ที่อาจเกิดขึ้นนอกโรงพยาบาลโดยมุ่งเน้นการฝึกปฏิบัติการช่วยชีวิตด้วยการทำ CPR และการใช้เครื่อง AED ซึ่งมีความสำคัญยิ่งต่อการช่วยชีวิตประชาชนในยามวิกฤต ทีมข่าวไทเกอร์นิวส์รายงาน